ไปดูกันที่ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าเทสลากันบ้างนะคะ ตอนนี้มีแผนค่ะที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ รถยนต์ไฟฟ้าถือเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงในยุคนี้นะคะ แต่ว่าราคายังคงสูงลิ่วค่ะ โดยเฉพาะแบรนด์ของเทสลานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าตลาดอีกหนึ่งเจ้านะคะที่ออกรุ่นต่างๆออกมาเนี่ยราคาหลายล้านเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการปรับราคามาเรื่อยๆนะคะ ความนิยมของรถ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทำให้แต่ละค่ายเนี่ยก็มีการผลิตออกมาแข่งกันนะคะ แข่งกันทั้งในด้านของเทคโนโลยี แข่งกันทั้งในด้านของราคาด้วยค่ะ ล่าสุดเองเทสลานะคะก็ถือเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่นะคะ ทางด้านของอีลอน มัสก์ค่ะ มหาเศรษฐีชาวสหรัฐเตรียมที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก ซึ่งเขาบอกว่าคำว่าถูกของเขาก็คืออยู่ที่ราวๆประมาณไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ตีเป็นจำนวนเงินประมาณ สองจุดห้า หมื่นยูโรนะคะ ราคาก็จะราวๆสักประมาณ เก้าแสน กว่าๆนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง ล้านค่ะ ซึ่งคาดว่าจะผลิตที่ประเทศเยอรมนีนะคะ โดยรุ่นนี้จะถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ที่ราคาถูกที่สุดเท่าที่เทสลาเคยผลิตมาก่อนค่ะ แล้วก็เป็นรถยนต์ที่มีราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทคันแรกของค่ายเทสลานะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เทสลาที่ราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยคือโมเดล สาม นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนั่นเองนะคะ เขาตั้งเป้าผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะคะ แล้วก็มีแผนที่จะอยากผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ค่ะ ในขณะเดียวกันแม้ในปัจจุบันราคารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ในยุโรปเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า หมื่นยูโรนะคะ ตีเป็นจำนวนเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าตัวเลขดังกล่าวก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในจีน ซึ่งค่าเฉลี่ยในจีนเนี่ย ราคารถยนต์ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ยูโรนะคะ ก็ตีเป็นจำนวนเงินประมาณสักหลักประมาณหลักแสนปลายๆจนถึงประมาณหลักล้านต้นๆนั่นเองนะคะ คือรถยนต์ค่ายจีนจะถูกกว่านั่นเองค่ะ ทั้งนี้ผลสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคต่างระบุตรงกันนะคะ ว่าการที่รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาสูง ประกอบกับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่กู้ซื้อรถเนี่ยสูงขึ้นด้วยเนี่ยนะคะ เป็นอุปสรรคสำคัญเลยค่ะที่ทำให้ผู้บริโภคจำนวนมากในยุโรปแล้วก็สหรัฐเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ความนิยมก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คงต้องรอลุ้นกันว่าโฉมหน้าจะออกมาสวยขนาดไหนค่ะ